สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ วันนี้เพิ่มเติมก็คือป้าเดือนจะพาไปทำครัวซองต์ไส้ทะลักค่ะนะคะ ว่าครัวซองต์ไส้ทะลักของป้าเดือนเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วออกมายังไงนะคะ เราไปดูกันเลยเนาะ นี่เลยค่ะ ป้าเดือนใช้แป้งสำเร็จรูปนะคะป้าเดือนซื้อมาตามซุปเปอร์มาร์เก็ตมีขายทั่วไปนะคะ เราไม่ต้องไปทำเองเพราะว่าการทำแป้งเองเนี่ยมันก็คงจะยาก ยุ่งยากสักหน่อยหนึ่งนะคะ ต้องมาตีแป้งต้องมาคอยให้แป้งขึ้นฟูอะไรพวกนี้อีกนะคะ เราจึงไม่จำเป็นต้อง เราผ่านขั้นตอนอันนั้นไปเลย เราคือเราซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยเนาะว่าครัวซองต์ไส้ทะลักของป้าเดือนเนี่ยออกมาจะเป็นยังไง แล้วป้าเดือนจะทำยังไงยังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างที่ทำครัวซองต์ไส้ทะลักวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าป้าเดือนจะทำยังไงนะคะ ตามป้าเดือนไปเลยจ้า นี่เลยค่ะ ของที่ป้าเดือนจะทำต้องใช้ในวันนี้นะคะ ในการทำครัวซองต์ไส้ทะลักนะคะ ก็มีอะไรไม่มากมายนะคะป้าเดือนใช้หมูแฮมค่ะนะคะ หมูแฮมเนี่ยดูสิคะสองร้อยกรัมนะคะของป้าเดือนนะคะ เพราะว่าป้าเดือนซื้อมาเนี่ยเขาเป็นแผ่นตัดเป็นแผ่นนะคะ แล้วนี้แผ่นเขาใหญ่ไปป้าเดือนก็เลยจำเป็นต้องตัดครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกป้าเดือนใช้ทั้งหมด สิบห้าอันนะคะนะทั้งหมดนะคะ แล้วก็ก็แล้วแต่นะคะ ใครทำมากทำน้อยเนาะเราไม่จำเป็นจำกัดว่าเป็นเท่านั้นเท่านี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะชีสค่ะ ชีสนี่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้นะคะ แล้วก็ ที่บอกเลยนะคะ คือแป้งเลยล่ะนี่ค่ะ แป้งที่ป้าเดือนบอกว่าซื้อสำเร็จรูปมานะคะ นี่อันนี้คือพระเอกของงานนะคะ ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ เครื่องที่ต้องใช้ของป้าเดือนวันนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยป้าเดือนซื้อสำเร็จรูปมาแล้วนะคะป้าเดือนไม่ได้ทำเอง เพราะว่าเขามีสำเร็จรูปมาแล้วเนาะแค่เรามาทำครัวซองต์เท่านั้นเองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าป้าเดือนจะทำยังไง ครัวซองต์ของป้าเดือนออกมาแล้วจะหน้าตาน่ากินไหม ตามป้าเดือนไปเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเตรียมถาดสำหรับเข้าเตาอบนะคะ เอาถาดมาวางแล้วก็ใช้กระดาษไขนะคะ เอากระดาษไขวางลงไปอีกทีหนึ่งเนาะ นะคะ ตัดให้พอดีกับตัดให้พอดีกับถาดนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มทำแป้งกันเลยนะคะ ตัดแป้งออกนะคะ ตัดออกเป็นหกชิ้นค่ะ แป้งแผ่นหนึ่งเนี่ย นะคะ เราจะตัดให้ได้ทั้งหมดหกชิ้นค่ะนะคะ เขาก็จะได้อันใหญ่พอสมควรอยู่นะคะ แต่ละแผ่นก็นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ได้หกชิ้นนะคะ เราก็จะเอา ออกมาทำ ครัวซองกันนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ เอาแผ่นแป้งมาวางนะจ๊ะ วางแผ่นแป้งเป็นลายเฉียงนะคะ แล้วเราก็เอาไส้กรอกมาวางนะคะ แล้วก็ทาไปด้วยหมูแฮมนะคะ แล้วเราก็เอาชีสมาโรยอีกทีนึงนะคะ ชีสนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ถ้าเราชอบมากเราก็ใส่มากได้เลยนะคะ เพราะว่า ชีสเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการทำไส้กรอกวันนี้เลยนะคะ ไส้กรอกครัวซองวันนี้นะคะ ดูสิคะ ตรงนี้เราจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยก็ชีสก็จะไหลออกมาเยิ้มนะคะ แต่ก็เป็นก็ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องบีบติดกันนะคะ เปิดไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ป้าเดือนก็ทำปิดบ้างเปิดบ้างนะคะ แล้วอันต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเอา ไส้กรอกแล้วก็หมูแฮมมาวางโรยไปด้วยชีสเหมือนเดิมนะคะ โรยไปได้เลยค่ะชีสเรานะคะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะ ใส่น้อยก็อร่อยน้อยค่ะ พยายามม้วนให้แน่นนะคะ พยายามม้วนให้แน่น ถ้าเราม้วนไม่แน่นเนี่ย เวลาเอาไปอบเนี่ยเขาจะแตกตัวออกมานะคะ แป้งอ่ะเวลาเราติดกันเฉยๆเนี่ยเขาก็ติดกันแล้วนะคะ ถ้าเราม้วนแน่นๆนะคะ เราจะมาทำอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะไม่ทำเฉียงแต่เราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ไส้ลงไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ม้วน พยายามม้วนประคองให้แน่นนะคะ ประคองแป้งแล้วก็ประคอง ไส้ข้างในเอาไว้นะคะ แล้วก็ม้วนลงไปเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็จะปิดนะคะ ปิดก็ได้นะคะ อย่างที่ประเดือนว่าปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ค่ะนะคะ ก็จะได้อันใหญ่มากเลยอุ้ยนะคะ จากนั้นเราก็ นำไข่ออกมา ไข่เนี่ยป้าเดือนจะใช้เฉพาะไข่แดงเท่านั้นนะคะ ไข่ขาวเราไม่ใช้เนาะ ไข่แดง เก็บไว้นะคะ ไข่ขาวเราจะเอาไปทิ้งหรือว่าจะเก็บไว้ใช้อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เราจะใช้เฉพาะไข่แดงเท่านั้นนะคะ เทไข่ใส่ถ้วยแล้วเราก็ตีด้วยส้อมเลยให้ไข่แดงแตกกันนะคะ แล้วเราก็ ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปทาขนมปังกันได้เลยค่ะ ไปทาไส้กรอกได้เลยนะคะ ไส้กรอกเนี่ยทาทุกชิ้นนะคะ ทาทาให้ทุกชิ้นเลย ข้างล่างไม่ต้องทานะคะ ทาเฉพาะด้านบนด้านเดียวเท่านั้น เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเวลาอบเนี่ยเขาจะไหม้นะคะ เขาจะไหม้ก่อน เราก็จึง ทาเฉพาะด้านบนเท่านั้นนะคะ ทาให้ทั่วทุกอันนะคะ ทาทุกๆอันเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดเนาะ ถ้าหมดเราก็เอาลูกใหม่อีกก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็โรยด้วยชีสอีกทีหนึ่งค่ะ พอข้างบนจะต้องเป็นเกล็ดนะคะ เกล็ดชีสอีกทีหนึ่งนะคะ ครัวซองต์อบชีสนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าเตาอบกันได้เลยค่ะ อบเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเตาอบของเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยเขาจะใช้แบบไหนนะคะ แต่ของป้าเดือนเนี่ย สิบห้า นาทีก็พอนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาออกได้เลยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ยไส้ทะลักออกมาเลยเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเอาใส่จานกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันก่อนเนาะว่าข้างล่างจะเป็นยังไง ดูสิคะ อืม โอ้ย ตอนนี้เป็นสำเร็จมากๆเลยนะคะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างล่างก็ดูดีมากเลย จัดใส่จานเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นยังไงคะ น่ากินไหม โอ้ย ไส้ทะลักออกมาเลยเห็นไหมคะ ชีสนี่เยิ้มออกมาเลย เห็นหมูแฮมแล้วก็ไส้กรอกข้างในเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมกาแฟนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกาแฟด้วยนะคะ ทานไส้กรอกกับกาแฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ย ตอนนี้กำลังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ร้อนมือมากๆเลยนะคะ เนี่ยกำลังร้อนเลย แล้วจะมาดูข้างในกันเนาะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ดูสิคะ โอ้โห ไอร้อนยังออกอยู่เลยค่ะ อืม ชีสเยิ้มเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ชีสยืดเลย <laughs> เป็นยังไงคะ โอ้โห ไส้แน่นๆเลยนะคะ ดูสิคะ ไส้แน่นๆเลย ไส้เนี่ยแน่นมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ดู อืม ไส้นี่แน่นมาก อันเดียวเนี่ย โอ้โห เอาอยู่เลยนะคะ ไส้แน่นน่ากินมากๆเลย กำลังร้อนๆเลยนะคะ กาแฟสักถ้วยนะคะ อุ้ย เป็นยังไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญรับประทานได้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ ทำอาหารกับป้าเดือนไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะ ทำง่ายๆเนาะ ไม่ต้องเรื่องมาก ให้ต้องหาของมากมายนะคะ เราไม่ต้องหาอะไรมากมาย เราก็ทำได้ค่ะ ขอให้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมี แล้วก็มีวิธีที่จะทำอะไร เราก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เป็นครัวซองต์ออกมาน่ากินเหมือนเดิมค่ะ
เป็นไงคะ ดูสิคะ อย่าลืม ไปทำตามนะคะ ถ้าใครคิดว่า น่าอร่อยหรือว่าอะไรก็อย่าลืมทำตามนะคะ เป็นยังไงคะ น่ากินไหมไส้กรอกของป้าเดือนนะคะ แล้วก็คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เอ่อขอให้มีความสุขกับการกินไส้กรอกนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งของป้าเดือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไส้กรอกไหมคะ